จรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจและป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ทำไมบริษัทต้องเติบโตอย่างยั่งยืน บรรษัทภิบาลคืออะไร เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรา ทำไมต้องมีจรรยาบรรณ บริษัทพรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์จำกัดมหาชน ได้จดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เพื่อระดมทุนจากนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนำมาใช้ในการลงทุนหรือขยายธุรกิจ สนับสนุนการขยายตัวและเติบโตทางธุรกิจอย่างมั่นคงในระยะยาว ดังนั้นเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี สร้างความเชื่อมั่น และความน่าเชื่อถือแก่นักลงทุน และรักษาผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม บริษัทจึงต้องประกอบธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ หรือที่เรียกว่าบรรษัทภิบาล การกำกับดูแลกิจการ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า อะไรผิดอะไรถูกตามหลักบรรษัทภิบาล หนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่กำหนดกรอบและแนวทางการปฏิบัติงาน เพื่อให้เป็นไปตามหลักบรรษัทภิบาล คือจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจและนโยบายต่างๆของบริษัท เพื่อให้บุคลากรยึดถือปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง ถูกกฎหมาย มีจริยธรรม และคำนึงถึงสิทธิประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือใคร บุคคลหรือองค์กรที่ได้รับประโยชน์หรือได้รับผลกระทบ หรือสามารถสร้างผลกระทบในการดำเนินธุรกิจของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เช่น คู่ค้า เกษตรกร ลานมัน ผู้จัดซื้อจัดจ้าง พันธมิตรทางธุรกิจ ลูกค้า เจ้าหนี้ คู่แข่งทางธุรกิจ พนักงาน สังคมส่วนรวม ชุมชน ภาครัฐ และผู้ถือหุ้น ความรับผิดชอบต่อบุคคลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ละกลุ่ม มีเรื่องใดบ้าง คู่ค้า เกษตรกร ลานมัน ผู้จัดซื้อจัดจ้าง พันธมิตรทางธุรกิจ กระบวนการคัดเลือกที่โปร่งใสเป็นธรรม คัดเลือกโดยให้มีการแข่งขันข้อมูลที่เท่าเทียมกัน สัญญามีความเหมาะสม ไม่ขัดต่อกฎหมาย และเป็นธรรม ช่วยให้ความรู้และส่งเสริมศักยภาพ เพื่อดำเนินธุรกิจร่วมกันอย่างยั่งยืน ลูกค้า รักษาคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าและบริการ กำหนดราคาในอัตราที่เหมาะสม เน้นสร้างความพึงพอใจในระยะยาว ไม่โฆษณาชวนเชื่อเกินความเป็นจริง การเก็บรักษาข้อมูลของลูกค้า เจ้าหนี้ ปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญา เช่น จ่ายเงินตรงตามเวลา หากมีเหตุที่อาจทำให้ไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาได้ ต้องรีบแจ้งล่วงหน้า คู่แข่งทางการค้า แข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม ไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ใช้วิธีฉ้อฉลเพื่อล่วงรู้ความลับทางการค้าของคู่แข่ง พนักงาน ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานอย่างเคร่งครัด ขั้นตอนการสรรหาและคัดเลือกมีความเหมาะสม และปราศจากอคติ ประเมินผลการปฏิบัติงานทุกคนอย่างเป็นธรรม คำนึงถึงความปลอดภัยในการทำงาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาทักษะความรู้และศักยภาพ มีช่องทางร้องเรียนกรณีไม่ได้รับความเป็นธรรม สังคมส่วนรวมชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาโครงการที่สร้างเสริมประโยชน์ต่อชุมชน ส่งเสริมให้พนักงานมีจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และหลีกเลี่ยงการสร้างผลกระทบเชิงลบ มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการดูแลรักษาและส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ภาครัฐ ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบอย่างเคร่งครัด ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานภาครัฐ ผู้ถือหุ้นไม่ลิดรอนสิทธิและปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นทุกรายอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียมกัน เปิดเผยข้อมูลถูกต้องครบถ้วนตามระยะเวลาที่กำหนด ไม่แสวงหาประโยชน์จากข้อมูลภายในที่ยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้พนักงานมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม รณรงค์และส่งเสริมเรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด การใช้พลังงาน น้ำ ทรัพยากร และการจัดการของเสีย ไม่สร้างผลกระทบทางลบต่อสิ่งแวดล้อม ความขัดแย้งทางผลประโยชน์ คือการกระทำหรือสถานการณ์ใด ๆ ที่อาจเอื้อประโยชน์ให้ตนเอง หรือบุคคลอื่น ซึ่งส่งผลกระทบต่อประโยชน์สูงสุดของบริษัท เช่น พนักงานมีคนในครอบครัวเข้ามาทำสัญญาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างให้กับบริษัท พนักงานเป็นหุ้นส่วนของร้านค้าที่ขายสินค้าให้กับบริษัท เจ้าหน้าที่ตรวจรับวัตถุดิบมีคนในครอบครัวมาขายมันสำปะหลังให้กับบริษัท จุดที่พนักงานพึงระวัง คือ พนักงานที่ได้รับผลประโยชน์จากเหตุการณ์นั้นหรือไม่ ความสัมพันธ์มีผลต่อการตัดสินใจในตำแหน่งหน้าที่ตามปกติหรือไม่ หลักสำคัญที่พนักงานพึงยึดถือปฏิบัติได้แก่ พนักงานต้องหลีกเลี่ยงการเข้าไปมีส่วนร่วมได้เสีย หรือได้รับประโยชน์ใด ๆ ที่มีผลกระทบต่อประโยชน์สูงสุดของบริษัท พนักงานไม่ยุ่งเกี่ยวกับการใด ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจในตำแหน่งที่รับผิดชอบ ไม่เปิดเผยข้อมูลความลับเพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ไม่ใช้เวลางานและทรัพย์สินของบริษัทเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ถ้าไม่ปฏิบัติตามจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจหรือนโยบายต่างๆ จะเป็นยังไง การเพิกเฉยหรือฝ่าฝืน ถือเป็นความผิดทางวินัย ซึ่งบทลงโทษจะพิจารณาตามความหนักเบาของเหตุการณ์และข้อเท็จจริง ซึ่งมีโทษตั้งแต่การตักเตือน พักงาน งดการขึ้นเงินเดือน โบนัส ไปจนถึงการเลิกจ้าง โดยเป็นไปตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน กรณีมีพบเห็นการกระทำผิดต่อจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจ นโยบายต่างๆ สามารถแจ้งข้อมูลได้อย่างไร ช่องทางการแจ้งเบาะแส ข้อร้องเรียนได้แก่ เว็บไซต์ของบริษัท อีเมล และกล่องรับเรื่อง